สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมมาพบพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับผมหิมาพี่น้องมามื้อนี้มากินจุนำกันนะครับแซ่บๆคือเก่านั่นล่ะพี่น้องบรรยากาศ เทิงร้อนเทิงครึ้มนะครับจักสิว่าจั่งใดนะครับผมมื้อนี้มาเป็นเนื้อสันมันนะครับผมบอกเลยว่าเนื้อสันนี่แบบ เป็นอิหยังที่แซ่บมากกินกับน้ำจิ้มเอ่อขี้เพี้ยกับดีงัวขมๆนะครับเข้ากันดีเนาะพี่น้องเนาะมาผักเฮามีนี่ล่ะตามนี้ล่ะพี่น้องผักก็ถือว่าหลากหลายมีบักพริกอ่าพริกขี้หนูนะครับ ข้าวเหนียวร้อนๆบัดทีนี้อื้อ หิวแล้วครับหิวแล้วหิวแล้วพู้นน่ะตอนใหญ่ๆเลยนะครับผม เนื้อสันเนาะ เทิงตับเทิง ผ้าขี้ริ้วเครื่องในก็ได้บ่หลายคือเก่าล่ะครับ แบ่งๆกันไป อืม อืม มะระ กระเทียม กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งครับ กินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อกับลาบกับก้อยกับจุ โอ้ <coughs> คือคักแท้ เนื้อพลอยดี อืม สมอยากอยู่พี่น้อง เมนูนี้ มักไผมักมันเด้อครับเด้อ คำใหญ่ๆสามเกลอคือเก่า ผักกาดหินครับ สุดยอด <coughs> พูดนะ หั่นเป็นแบบ ตอนใหญ่ๆเลยครับ ผักหลายครับมื้อนี้ เอามากินก็บ่เบิด ผักหนอกบ่ได้เอามา อันนี้ใส่มันครับ ใส่ที่ต้มเพี้ยนี่แหละพี่น้อง อืม กินก่อน พริกขี้หนูสองหน่วยรู้เรื่อง ช่วงนี้จักจั่นฮ้องแล้วครับ เริ่มมีขาย <coughs> ขายจักจั่นแล้วครับ คิดฮอดแต่ยายล่ะพี่น้อง คันยายอยู่นี่ผมซื้อไปฝากเลาเลย มีแต่ยายเลามัก ได้บ่หลายเด้อครับ มันหายาก เป็นเรื่องธรรมดา อืม เบิดแล้วตับ ตับเพิ่นหลายหลายอยู่มื้อนี้ แต่ว่าบ่กล้าขอเพิ่น เพราะว่าเจ้าใหม่ครับ คันเจ้าสิซื้อนำเพิ่นประจำนี่สิกล้าเว้าอยู่ ทำท่าขอ อืม กรอบดีดี กระเทียม เฮ็ดตอนใหญ่น่ะ แดดส่องซั้นเดะพี่น้อง ขออภัยหลายๆ ห่าลางเที่ยก็คือหยีตานี่ มันแดดมื้อนี้ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้ม ก็เลยเป็นหยีตา เจ้าของแฮ่งคือ อั่น คนนอนหลับ คนง่วง อยู่ตลอดเวลาน่ะ จักเป็นหยัง อ้วนหลาย อืม พอติดมือแล้วบาดนี้ <coughs> แจ่วก็แข็งดีดีพี่น้อง แข็งอันตันอยู่ บ่ได้เฮ็ดเป็น อั่น อิหยังเกาะน้อ งัวน้อยเกียกตม เพราะว่า เว้าพื้น เฮ็ดบ่ได้ดอกหวา มันต้องมีขี้เพี้ยหลายหลายเนาะ จั่งสิเฮ็ดได้ มีโอกาสว่างๆสิไปกินนำนายฮ้อยเผือก วิถีอีสาน เพิ่นบ่รู้จักผมนะครับ <laughs> แต่ว่าไปในฐานะไปกินเป็นลูกค้านะครับ อิ่มครับพี่น้อง อ่อนซอนเนื้อ งาม ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ <coughs> หากว่าผิดพลาดประการใดก็จั่งพ้อกัน เอ่อ ใหม่นะครับผม หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะครับเด้อ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ